ฮัลโหล baby จูน ตื่นลูก อ้วน ตื่น ไม่ ดูเด็กอ้วนสองคนหลับปุ๋ยปุ๋ย น้องจูน 7 เดือน real born นะจ๊ะ ของแม่หนิงคือคนซ้ายมือผมยาว และก็ลูกสาวแม่โอ คนผมสั้นจาก artist เดียวกันนะคะ สาวน้อยรัสเซียเป็นงานสั่งทำ คุณแม่ได้ fix ไว้ว่า เอาผมสั้น แนวนี้คิ้วบางๆหน่อย แม่หนิงจะคิ้วเข้มกว่านิดนึง แต่เป็นคุณแม่ artist เดียวกันค่ะ น้องจูนค่อนข้างอ้วนเลย อ้วนมากๆ เดี๋ยวแม่หนิงจะเทียบกับ ขนาด newborn ให้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของพวกหนูสองคนกัน อันนี้แม่หนิงใช้แสงธรรมชาตินะ แล้วก็ ถ้าจะให้ชัดเจนเนี่ยต้องเปิดคอมหรือ ต่อกับทีวี อินเทอร์เน็ตแรงๆเนี่ยจะเห็นเส้นเลือดชัดมาก จะเห็นรายละเอียดชัดมาก แม่หนิงค้างไว้ ชัดกระทั่งเส้นคิ้ว กล้องแม่หนิงค่อนข้างชัดนะ เห็นขนตา เห็นเส้นเลือดที่เปลือกตาไหมคะ เหมือนคนไหม นี่คนนี้ลูกสาวแม่โอเป็นงานสั่งทำนะคะ ก็รอนานหน่อยเพราะติดช่วงโควิด-19 นะจ๊ะ ผมจิ้มโมแฮ เรียงเส้นสวย เป็น baby น้อยผมยังงอกไม่เยอะ โกนผมไฟมา ก็เลยงอกไม่เยอะ นี่ส่วนของแม่หนิงผมยาวเลย ผมหน้ามาด้วย ซึ่งผมหน้ามานี่เราสามารถที่จะปัดเป๋ไปได้ จุ๊บ ปัดไปทางไหนก็ได้ เห็นไหมคะว่าผมเขาค่อนข้างบาง คือตัวส่วนตัวแม่หนิงเองอะชอบเด็กผมบางๆ เพราะว่ามันเหมือนเด็กจริงๆ เด็กจริงๆไม่ได้ผมหนาอะไรเวอร์วังหรอก มันน่ารักดี มันดูเป็นเรียวดีอะค่ะ ไม่หนา หนามากๆ มันจะดูเป็นวิก ดูเป็นตุ๊กตาเกิน นี่ของแม่หนิง ก็เส้นคิ้วเขาจะเข้มกว่า แต่พวกขนตา พวกจ้ำม่วง แล้วก็เส้น ที่เป็นเส้นเลือดฝอยอะจ้ะ ชัดอยู่ จุ๊บ ค้าง สีปาก สวย น้องจูน 7M ก็จะใส่ชุดที่เป็นชุดของเด็กจริงๆได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ เขาจะใส่พอดีก็คือเหมือนน้องจูนนี้ แขนขาเต็ม body ผ้าตัวนี้ คอมีแค่นี้ คอมีแค่นี้ จูนอ้วน คอมีแค่นี้ แล้วนี่เป็น body ผ้า นะ แล้วก็เป็น ขาเต็ม ดูขาหมูไหม หมูมาก สองคนนี้ขาหมูมาก นี่ ดูขาเขา เท่ากันเลย เป็นคิดเดียวกันเลยนะ ดูสิ อ้วนๆ สองคนนี้ artist เดียวกันเลย เดี๋ยวแม่หนิงจะให้เทียบขนาดของNB นะคะ ขนาด newborn นะ นี่จ้ะ เทียบขนาด newborn ให้ดูภาพรวม ตัว newborn baby เล็กกระจิ๊ดเดียวเองค่ะ ดูแขน หัว ขาไม่ต้องพูดถึงเล็กแน่นอน เด็กแรกเกิดกับ7เดือน แต่7เดือนค่อนข้างใหญ่มาก อ้วนปักเลยค่ะ อุ้มอุ้มนี่เต็มไม้เต็มมือมากเลย เอ็นดู นี่คือ newborn กับ7เดือนนะคะ คนกลางคือ Logan Kid นะคะ น้องโรมของแม่หนิง ลูกชายนะดูขนาดหัวก็รู้ รอบหัว น่ารัก น่าเอ็นดู ขาปักมาก ไปดูขาใกล้ๆ นี่ดูขาสิ กระจิ๊ดเดียวเอง เท้าเล็กกระนิดเดียวเอง อันนี้ก็ใส่ชุด NB ค่ะ ก็จะหลวมๆหน่อย เด็กที่เป็น NB ก็ใส่ชุด NB พอดี ใส่ชุด newborn และคลอด 0M เนี่ยพอดี เห็นไหมผมบางๆ มันจะได้อารมณ์เหมือนเด็กจริงๆ น่ารัก ไม่ต้องผมหนามาก ถ้าหนามากๆ มันจะเหมือนวิก ดูปลอมอะค่ะ แต่ถ้าบางตัวหนาบ้างก็ดี หนาแบบไม่ได้หนามากค่ะ หนาให้เห็นหนังหัวบ้างก็ดีอะค่ะ เหมือนคนปกติอะค่ะ เห็นไหมคะ น่ารัก ดูรูปนิ่งของหนูได้นะ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ในเพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะคะ ในเพจก็อยู่ในคำบรรยายลิงก์ใน YouTube จ้ะ ไม่ตอบคำถามราคาใน YouTube นะคะ เราคุยกันในเพจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ